สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับภามเป็นเด็กผีประจำวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกันถึง 5 คู่นะครับ เป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอเชลซีแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมสเปอร์เปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจออาร์เซนอลซึ่งก่อนจะไปฟังทั้ง 5 คู่นะครับผมฝากครอบครัว The Champion community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดณขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ Line @G7777 ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ 18:30 น.นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอเชลซี คู่นี้จำเป็นต้องชนะทั้งคู่นะครับสำหรับผมนี่คือ big match อันดับหนึ่งนะ ผมว่าเป็นอันดับหนึ่งมากกว่า ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลด้วยซ้ำนะครับ เพราะคู่นั้นเนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วแชมป์ตัดสินไปแล้วอาร์เซนอลอย่างมากก็ไม่หลุดเกินที่ 3 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคู่นี้สำคัญกว่า และฟอร์มหลังของทั้งคู่ก็ไม่แย่นะครับนิวคาสเซิล5นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนเชลซี 5 นัดล่าสุดชนะรวดในทุกรายการ ล่าสุดเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกไปแล้วนะ ผมมองความฟิตและความพร้อมนะครับ ถ้าพูดถึงตัวนักเตะพอกันเลยนะครับ อย่างนิวคาสเซิลเองก็อยู่กันครบครับบรูโน่กิมมาไลนะครับ โตนาลี่ โจลินตันก็อยู่นะครับฮาบิบาน จาคอบเมอร์ฟี่ อีซัก ส่วนเชลซีครับ เจดอนซันโช ไคเซโด เอนโซ แจ็คสัน เนโตอยู่กันครบ ถ้ามองจากโมเมนตัมและฟอร์มล่าสุด ผมเชื่อว่าเชลซีจะรักษาโมเมนตัมได้ต่อเนื่องครับ คู่นี้ผมมอง 2 มุมนะครับ ผมเชื่อว่าเชลซีจะมีอย่างน้อย 1 คะแนน แล้วก็มองอีกมุมหนึ่งได้คือจะมีสกอร์ทั้งคู่และจะมีอย่างน้อย 3 ประตูครับ คู่ที่ 2 ครับ ขอไปเร็วๆกับ 3 คู่ในช่วง 2 ทุ่ม 15 นะฟอเรสต์เจอเลสเตอร์ นี่คือเกมที่สำคัญกับฟอเรสต์มากครับ 2 นัดต่อไปพวกเขาต้องไปเยือนเวสต์แฮมและปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านเจอเชลซี ถ้าวันนี้พวกเขาไม่มี 3 แต้มการลุ้น top five เนี่ยเหนื่อยมาก ฉะนั้นการเจอเลสเตอร์ซิตี้ต่อให้นัดล่าสุดเลสเตอร์จะชนะเซาท์แฮมป์ตันมา แต่ผมเชื่อว่านัดนี้เนี่ย นอตติงแฮมฟอเรสต์จะสามารถเอาชนะได้ และเอาชนะได้มากกว่า 1 ประตูด้วยคู่นี้มองเจ้าบ้านครับ ต่อไปสเปอร์เปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซสเปอร์ 3 นัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะครับ แล้วก็ พาเลซก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมองอย่างนี้นะ ต่อให้สเปอร์จะมีนัดชิงยูโรปาลีกกับแมนยูไนเต็ดรออยู่ แต่มันอีกตั้ง 10 กว่าวันครับ วันนี้พวกเขาจะสามารถต่อยอดโมเมนตัมได้ สามารถใช้ผู้เล่นตัวหลักต่อจากยูโรปาลีกได้ อาจจะหมุนเวียนเล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่าการเล่นในบ้านน่ะพวกเขาจะ เรียกความมั่นใจในระดับหนึ่งและพวกเขาแพ้มาเยอะเกินไปแล้วในฤดูกาลนี้นะครับ ผมเชื่อวันนี้หลังจากที่เข้ารอบมากำลังใจดีฟอร์มดี ผมเชื่อวันนี้พวกเขาจะเบียดเอาชนะ หรืออย่างน้อยไม่แพ้พาเลซคาบ้าน หรือคู่นี้นะครับมองทั้งเจ้าบ้านมองทั้งสกอร์สูงได้เลย เช่นเดียวกับคู่2ทุ่ม15อีกคู่หนึ่งครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมแมนยูใน 3 เกมล่าสุดมีอย่างน้อย 3 ประตูนะครับเวสต์แฮมใน 5 เกมล่าสุดยิงได้ทุกนัดเสียประตูทุกนัดฉะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าแมนยูที่เล่นมากลางสัปดาห์กำลังใจกำลังดีครับผมมองว่าแมนยูก็จะเหมือนสเปอร์ครับจะต่อยอดโมเมนตัมได้และวันนี้แมนยูจะชนะและมาพร้อมกับสกอร์สูงแมนยูจะยิงอย่างน้อย 2 ประตูและเวสต์แฮมก็จะมีประตูมาฝากเช่นกันครับอ่ะและคู่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจออาร์เซนอล คู่นี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลต้องปรบมือให้กับยืนตบมือให้กับลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์ด้วยนะแล้วก็ ผมมองตอนนี้นะผมแทบไม่เห็นมุมที่อาร์เซนอลจะมีแต้มวันนี้ครับ พักมาน้อยกว่าฟอร์มแย่กว่าคือใช่ครับลิเวอร์พูลอาจจะแพ้ในเกมล่าสุดกับเชลซีแต่ฟอร์มของพวกเขาไม่แย่เท่าอาร์เซนอลที่แพ้มา3นัดรวดแถมอาร์เซนอลใช้ผู้เล่นไปเต็ม max ในเกมกลางสัปดาห์วันนี้ลิเวอร์พูลจัดเต็มได้เลยครับอาริซงเบเกอร์แบ็กลีย์ฟันไดโคนาเต้โรเบอร์สัน แมสลิเตอร์คาเฟนแบกโซบอสไลซาร่าดีอาร์ตแล้วก็กัปโปพวกเขาจัดเต็มได้อาร์เซนอลคงใช้ชุดเดิมครับที่ลงกลางสัปดาห์นั่นแหละเพราะนั่นคือชุดที่ดีที่สุดอย่างมากก็อาจจะหมุนเพียงแค่ตำแหน่งหรือ2ตำแหน่งสุดท้ายครับไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างครับลิเวอร์พูลต้องการที่จะดึงโมเมนตัมกลับมาต้องการเรียกฟอร์มและในแอนฟิลด์ด้วยส่วนอาร์เซนอลไม่มีทั้งกำลังใจนะครับโมเมนตัมก็เสียพลังงานก็เสียวันนี้แทบจะหามุมที่มายันเสมอลิเวอร์พูลไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับคู่นี้ผมเป็นอะไรที่ผมมั่นใจที่สุดแล้วว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะอาร์เซนอลได้สรุป5คู่ครับคู่แรกครับนิวคาสเซิลเชลซีมองเชลซีและสกอร์สูงคู่ที่2ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะขาดครับคู่ที่3มองไปที่เจ้าบ้านสเปอร์และสกอร์สูงคู่ที่4มองแมนยูและสกอร์สูงและคู่ที่5ลิเวอร์พูลชนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับ The Champion Community Football ที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับ